สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ใน เรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุ กับข้าราชการบำนาญค่ะก็ขอ อนุญาตเอ่ยถึงกระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะกระทู้ มีเนื้อหาในรายละเอียดว่า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับข้าราชการบำนาญค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามไปนะคะ ค่ะในรายละเอียดก็คือช่วงที่พ่อเกษียณ ค่ะเทศบาลได้ให้ประกอบเอกสารรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รับมาได้ สามถึงสี่ ปี จากนั้นได้มีการเรียกเก็บเงินคืน ตามจำนวนที่ได้รับมา แล้วพ่อแล้วพ่อดูข่าวเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา บอกว่ารัฐบาลจะคืนเงินที่เรียกเก็บไป อยากสอบถามว่าเป็นข่าวจริงหรือ อยากสอบถามว่าเป็นข่าวจริงไหมคะ เพราะเซิร์ชหาใน Google ก็ไม่มีขอบคุณค่ะค่ะก็เป็นกระทู้ถามที่น่าสนใจ เป็นกระทู้ถามของท่านรายหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกับข้าราชการ บำนาญนะคะค่ะวันนี้ผอ.น้อยเห็นว่า เอ่อเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ามารับชมรับฟังกันทุกๆท่าน ค่ะก็ ในรายละเอียดนะคะในช่วงนั้นในช่วงที่พ่อเกษียณอายุราชการจากก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ ค่ะที่หน่วยงานของผอ.น้อยก็มีนะคะในช่วงนั้นก่อนที่จะเกษียณอายุราชการคุณพ่ออาจจะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุ กับเทศบาลไว้ ค่ะในช่วงก่อนเกษียณไม่รู้ว่าจะรับบำเหน็จ หรือบำนาญนะคะ ค่ะหรือบำนาญอันนี้เคสนี้เกิดที่ท้องถิ่นของที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ก็มีนะคะค่ะท่านมาลงทะเบียนไว้ตามสิทธิ์ ตามสิทธิ์ของท่านค่ะแต่ท่านยังไม่ทราบว่าท่านจะรับบำเหน็จหรือรับบำนาญค่ะก็ถามว่ามาลงได้ไหมได้นะคะได้ ค่ะก็คงจะเป็นเคสกรณีเดียวกันนะคะค่ะถ้าคุณพ่อ รับบำเหน็จก็คือเงินก้อนไปก็คงจะไม่มีปัญหาในการเรียกเก็บเงิน จากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ คุณพ่อท่านนี้ค่ะอาจจะ มาลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้พอถึงในช่วงที่จะได้รับเบี้ยยังชีพ ค่ะกรมบัญชีกลางซึ่งเป็นหน่วยงานก็โอนสิทธิ์โดยตรง ค่ะแต่คุณพ่อไปเลือกรับสิทธิ์ก็คือเป็นข้าราชการบำนาญ พอเป็นข้าราชการบำนาญค่ะก็ไม่เข้าข่ายคุณสมบัติค่ะขาดคุณสมบัติทันทีค่ะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะคะอันนี้ก็คงจะชัดเจน สรุปแล้วก็คือคุณพ่อท่านนี้ที่สอบถามมาช่วงที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ท่านยังตัดสินใจไม่ได้ว่าท่านจะรับบำเหน็จหรือรับบำนาญถ้าท่านรับบำเหน็จ ค่ะก็คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะพอท่าน รับบำนาญปุ๊บเป็นข้าราชการบำนาญท่านขาดคุณสมบัติทันทีค่ะที่คุณพ่อได้ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะท้องถิ่นก็จ่ายตามค่ะจ่ายตามที่ค่ะจ่ายตามที่คุณพ่อได้ลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไว้ค่ะแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินคืนถูกต้องค่ะต้องเก็บเรียกเก็บคืนเงินนะคะคืนเงินเพราะว่าท่าน ขาดคุณสมบัติในการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะคือต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคงจะชัดเจนค่ะก็ที่ท่านไปดูข่าวมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่ารัฐบาลจะคืนเงินที่เรียกเก็บไปค่ะก็คงจะไม่เป็นความจริงนะคะค่ะเดี๋ยวนี้ข่าว จริงข่าวปลอมเยอะนะคะค่ะก็ต้องกลั่นกรองต้องดูว่าแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้มาจากที่ไหน มาจากส่วนไหนค่ะก็ต้องดูข่าวด้วยนะจ๊ะว่าแหล่งข่าวเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ไหม ค่ะสรุปแล้วก็คือค่ะทางเทศบาลเองค่ะทางเทศบาลเองได้เรียกเก็บเงินคืนเพราะว่าท่านขาดคุณสมบัติค่ะก็เป็นการรับที่ซ้ำซ้อนกันท่านรับเป็นบำนาญข้าราชการบำนาญ ค่ะรับในทุกเดือนท่านจะมารับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะซ้ำซ้อนกันไม่ได้นะคะค่ะก็คงจะชัดเจนค่ะหรือท่านใดที่จะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมค่ะก็ใต้คอมเมนต์เข้ามาเลยนะจ๊ะค่ะหรือจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะก็สอบถามมาได้นะคะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ